คันเขามันดี ดีชิดฝั่งชิดฝั่งไป
เขากลับแล้วเหรอคุณนวัด
ยังนู่นนะ
เอาอยู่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 พี่มึก
อู้อู้กดแล้ว
อะไรพี่มึก
กดเลยกดเลยนู่นนู่น
ไหน
อู้อู้อู้กดแล้ว อู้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  อู้ลาแรงครับแรงครับ
แรงเหรอ
แรงขนาดนี้
เอาเอาเอาแล้วปลาหมึกได้ไหมได้ไหมมากินได้ไหม
เข้าปลาเข้าปลาทีทีเลยครับผม
กดกล้องไม่ทัน
โอ้เปิดกล้องไม่ทันเหรอ มาทีทีเลยครับ คันนี้กินอยู่ไกลนู่นครับผม เปิดกล้องไม่ทัน ระวังมือนำเด้อเวลาตัด ปลานิลเคยได้อยู่เมื่อ น่าจะหลายเดือนนี่แหละ
อุ้ยพี่มึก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  พี่มึก
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ น้ำปลาเล็ก เราจะได้ ปิด ขอบคุณครับ
แกง
โอ้ตรงนั้น เสียดายมาสาย จอดรถถามดูก่อน
มันมาครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน น้าปลาหมึกครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม ตอนนี้น้าปลาหมึกอยู่ที่ หมาย คลองสิบหกบ่อลุงป้านะครับห้าคันร้อย ก็มากับเหยื่อน้าปลาหมึกเช่นเคยครับ ลำ หอมหนึ่งกิโล ชิปมะขวิดเทียมครึ่งกิโลครับผม ก็ ลงเบ็ดห้าคันเดี๋ยวลงเบ็ดเสร็จมาคุยกันครับ มากับน้าปลาเล็ก คนเดิม โอเคครับผม ดูอุปกรณ์สายหน้ากันครับ ก็รีเวทขนาดสามเซน เหยื่อชุดแรกจะปั้นใหญ่นิดนึงนะครับตาเบ็ดเป็นอิสมะ วันนี้ใช้เป็นเบอร์เจ็ดนะครับอิสมะเบอร์เจ็ด ครับผม ลุยกันครับ
คันที่สองคันที่สองคันที่สองไปไหมไปไหม
นี่ ครับนี่บ่
ใช่
อุ้ยอยู่อยู่อยู่
อยู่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  อยู่ไหม
อยู่
มาแล้วแต้มแรกของเรา ปลาอะไรเอ่ย
โอ้ยปลา ปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้ปลาแมนปลาหมอตะกรับเออปลาหมอตะกรับใสสวยเรากระชังมากระชังใหญ่เลยนะ
ปลาหมอตะครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชม ในที่สุดแต้มแรกของเราก็มาจะคุ้มเงินร้อยเราหรือเปล่าคอยดูกัน <laughs> อย่างน้อยก็มีหมอตะกรับมากินเหยื่อเราแล้ว
ครับผมท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ได้ย้ายจุดมายังใต้ต้นมะพร้าวจุดแรก ปลาก็ยังไม่กินอีกครับ ตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้ว จนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสามโมงผมก็เลยถือเบ็ดมาอีกหนึ่งคัน
ทำอะไรอ่ะ
มาลงข้างๆกัน
ฮะ
ตรงนี้จุดนี้นะครับ แล้วก็ติดกระดิ่งไว้
จะเมาหมดบอเลยไง
จะเมาอดบ่อเลย
นี่ไงมันอยู่นี่ เฮ้ยพี่มักพี่มักพี่มักกระดิ่งดังกระดิ่งดัง อะไร
เมื่อกี้ทิ้งไว้ตรงนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยว คุณเดินเธอทักมาแล้วเนอะ
เดี๋ยวตักเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ โอ้
มามาเดี๋ยวจะหลุด
เอาเอา เอาเอา
โอ้ในที่สุดเราก็มาถึง ไซส์ก็ กำลังแว้นเลย
เอาได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเปียวพวกมันมันตรงนี้หมดเลยนะ อึ๊บนี่
เอ้ย
โอ้โหนะนะ ลูกนี้ตามน้าเพชรมาแต่เช้าแล้ว <laughs> น้าเพชรชวนมาตรงนี้ไม่ได้มาครับ มัวแต่ไปอยู่กลางบ่อนู่น โอ้ ไฟก็กำลังไอ้นี่แหละ
สวยงาม
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงยี่สิบเจ็ดนาที
สามโมงครึ่ง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองของเราวันนี้โอ้
ไป
ไป มาเอาตอนเย็นจริงๆ โอ้ โอ้ เราลงผิดที่จริงๆครับผม
อ่ะ
ลงผิดจุดจริง พอลงถูกจุดแค่นั้นแหละครับกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยทีนี้ ลองลั่นกรี๊ดสองรอบแล้วนี่
อ่ะตักมา
นะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเลยยกเลยไป
ระวังรถ
ยกเลยนี่
อ่ะตักเลยนะ
มา โอ้
น้ำลึกไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก งาน กำลังน้ำปลาเล็กจะตั้งกล้องโอ้สองแต้มไม่ได้ช็อตสักช็อตเลย ดึงเอาดึงเอาเลยครับทีนี้ นู่นน่ะ <laughs> อ่ะ
และนี่ก็คือจุดที่สามของวันนี้ของเราครับผม หลังจากที่ผมตีเบ็ดไว้เพียงแค่คันเดียว ก็ได้ยี่สกมาถึงสองแต้ม หลังจากนั้นผมก็ย้ายบาเบ็ดมาทั้งหมดเลยครับผม
เสียดายมาซ่าไปหน่อย มาซ่าไปหน่อย
มาลงยังจุดนี้ติดตามเชียร์ตามชมครับ
โอ้
กองช็อตแล้วนี่ กองช็อตแล้วไม่ได้ตัว
คันเขาตีตีสิบฝั่งสิบฝั่ง
เรากลับแล้วเหรอคนละ
ยังนู่นน่ะ
เอาอยู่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 พี่มึก วิ่งเลยใช่ไหม พี่ตักอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่เอง ปล่อยปล่อย ตั้งเลยนะ ครับผม ท่านผู้ชมครับ ก็ สิบหกนาฬิกากับอีก สามสิบเจ็ด นาทีน้าเพชรก็กลับแล้วครับผมบางดี Fishing Channel ก็มาด้วยกันครับผมมาพร้อมกันแต่นะเพชรหมานมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูผลงานวันนี้ โอ้นะปลาหมึกไปลงอยู่ตรงนู้นคนเดียวตั้งนาน ถ้าตามนะเพชรมาก็คงนี่ครับยี่สกตัวนี้น่าจะไซส์ ห้าหกได้แหละนี่ สุดยอดเลยโอ้อยากถ่ายรูปเลยจัง
ออกไหมถ่ายรูปไหม
อ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ปลาเขาเราหล่อ ครับ มา ให้นะเพชรถ่ายถ่ายนะเพชรก่อนแล้วก็ถ่ายผมอีกทีนึง
นี่ ที่เจ้ารถถังครับผมนะครับ
รถถังยักษ์ครับผมนี่ มาขอถ่ายรูปด้วยตักให้นะครับ
นี่ผลงานคนคนตักครับนี่
ผมเป็นคนไปตักครับผม ปลาเขาเราหล่อครับแล้วก็กดกดตรงรูปกล้องนั่นแหละ แล้ว แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมนะเพชร
ครับผม
อืมหมานมากเลยไซแวนสามเนาะ
เห็นไหมนี่ สาม
อืมไซแวนสามแล้วก็
ตัวนี้ได้กดไปหก
กดหกได้สี่
ได้มาสี่
นี่นี่กดแล้ว
กดเลยกดเลยนู่นนู่น
ไหน อยู่ไหม
อยู่อยู่
อืม ที่ตก
กินไม่ไก่นี่ว่ากินไก่ยี่หลี เฮ้ยเขาได้อยู่ตัวนี้ จับไปจับไป จับคันไว้จับคันไว้เอ๊ะ ต้องตั้งไว้เด้อ พูดอ่ะ ยกขึ้นยกขึ้น นี่ ในที่สุดก็มาตัวที่สี่ มีแต่ไซส์แพทเราไม่เจอของใหญ่ ไหน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไร ไป อ่ะยกไป ยกไปให้นาน่าดูหน่อย <laughs> หน้าปลาหมึกวันนี้ สี่แต้มเท่ากันกับน้าเพชรแล้วแต่ว่า มีแต่ไซส์มินิ
ใช้ เว้น
โอ้ดูงี้ย้ายมาตั้งแต่นู่นแล้วถ้าเราย้ายมาตั้งแต่เวียนนะ ไปทางแตกแห่
ใช้แว้น ใช้แว้นตัวที่สี่
มาตัวที่พบอยู่ อู้หูอู้ขดแล้ว อู้หูหูหู อู้ลาแรงขนาด
แรงเหรอ
แรงขนาดนี้
เอาเอาเอาแล้วปลาหมึกได้ไหมได้ไหม
เข้าปลาเข้าปลา
ได้ไหม
แรงมาก โอ้ให้ได้ที่เถอะ โอ้ มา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  โอ้ โอ้คุณคุณคุณไม่ใส่ใหญ่ มาจนได้คุณคุณคุณ มาจนได้ โอ้ เอาเลยครับ โอ้คุณ พอได้อยู่พอได้อยู่ไซส์นี้ โอ้
ลง
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้มัน
เออให้มัน
มันใหญ่แล้วเจอของใหญ่แล้วนะนะ
โอ้
นู่นน่ะ
มาจนได้
โอ้
นู่นครับโอ้นู่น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 
โห
หลังจากที่น้าปลาหมึกไปถ่ายรูปกับของ
ได้เยอะไหมครับนะ
น้าเพชร
ฮะ
ได้เยอะไหม
ได้สี่ตัวค่ะ
ได้สี่ห้าตัวครับ
ฮะ
ได้สี่ตัว
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มา เที่ยงครับผม
อ๋อได้ปลาอะไรมั่งครับ
มีแต่ยี่สกครับ
ไม่ไม่ติดปลานิลเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ เอามาจับหลัง
เวียงไกลไหมครับเนี่ย
อ่าไม่ไกลครับผม
เกือบเกือบกลางอ่ะเหรอ
ฝั่งฝั่งนี้เลยครับอันนี้
อ๋อ
ไปก่อน โอ้พอได้อยู่ นี
โอ่
เฮ้ยในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ
้
ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ อันนั้นของเขาอันนี้ของผมครับ น่าจะสามถึงสี่โลได้แหละโอ้โห ว่าแล้วไม่บาดอย่าปาดมือพี่ไป
มามาบนบน อืม
ขั้วไว้พี่เปิดเบรกหวานโพด
มาขึ้นมา นะมาขึ้นมาเร็ว
จืดโจด <laughs> ยังไม่กลับครับผมยังไม่กลับ
ๆหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย โอ้ไซส์นี้น่าจะ สามสี่โลอะ งัดจนได้ครับผมพอๆกับของน้าเพชรเลยเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยเลยครับผม หลังจากที่ลงไปตักให้นะเพชรทีนี้เราก็ได้ตักของตัวเองบ้าง มา ขอดูหน่อยเถอะไอ้รถถัง
เดี๋ยวนะ
โอ้โหลอกลั่นไปดเลยครับผม อืม มาจนได้หมายนี้เด็ดจริงๆครับของใหญ่มีครับ นี่แหละครับลงถูกจุดถูกที่มีให้ลุ้นตลอดครับผมโอเค โอเคครับ โอ้เดี๋ยวลงอีกสักไม้ก่อน
ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ห้าโมงสามสิบเก้า
โอ้
ทันเลยเมื่อกี้นะ
มาทีๆเลยครับผม
กดกล้องไม่ทัน
โอ้เปิดกล้องไม่ทันเหรอ มาทีๆเลยครับ คันนี้กินอยู่ไกลนู่นครับผม เปิดกล้องไม่ทัน โอ้นู่นนู่นนู่นอัดเลยครับผม ท่านผู้ชม นู่นนู่น โอ้ นู่น มาแรงเลยมาแรงเลย
เข้าไปในกระชัง เราอยากเข้ากระชัง
จะเข้ากระชังเลยเหรอ
อยากเข้ากระชังด้วยแล้ว
โอ้มันอยู่นอกกระชัง โอ้
โอ้โห มาติดติดค่ะมาติดติด ระวังนะ
ของตักก็ เอาไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้ลงไปทางคันเลยเหรอ อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เปิดเปิดเบรกไว้
ได้ปะ
ได้แล้ว โอ้ ทุลักทุเล โอ้ นึกว่าไซบิ๊กเอาเกือบหลุดละเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อน กดก่อน นี่พอได้เข้าละ อ๋อมันติดสองงอกหนึ่งเลยดึงแรง โอ้โหครับผม
พี่นั่นสงสัยได้ไปแล้วมั้งเห็นแต่ ยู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 
มันเข้าช่วงนี้ดีๆตัวนี้
โอ้เปิดกล้องไม่ทันเมื่อกี้
อืมเสียดายเลย ไป ปล่อยก่อน
อะไรเนี่ย
อืมเดี๋ยวก่อน เอาปลาไปขึ้นก่อน โอ้ ท่านผู้ชม กินกินจัดเอาตอนเย็นครับผม ท่านปลาหมึกว่าจะกลับแล้วทีแรก ยังครับผมยังก่อนรออีกสัก หน่อยก่อน เอาให้มันคุ้มร้อยก่อน <laughs> มือเด้อเวลาตัด ปลานิลเคยได้อยู่เมื่อ น่าจะหลายเดือนนี่แหละ
อุ้ยพี่มึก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  พี่มึก
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ น้ำปลาเล็ก เราจะได้ ผสมเหยื่อลุยกันทั้งคืนแล้วมั้งเนี่ย นี่คันนี้จีโอ้คันจีนี่ นู่นนู่น
ปลาอะไรครับเนี่ย
ที่ส่งเลยครับ
อ๋อ
ลามาจับเดี๋ยวพี่จีลง
น่าจะ
ตกกลางคืนต่อเลยไหมครับเนี่ย
<laughs> มันไกลค่ะ นี่ใส่แว่นมาอีกแล้วค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมก็อย่างว่าแหละครับโอกาสและเวลาของคนเราต่างกันจริงๆอยู่ถูกจุดถูกที่เมื่อไหร่ก็หมานเมื่อนั้นแหละครับผม เหมือนที่นาปลาหมึกเป็นวันนี้นะครับทั้งวันเลย กว่าจะได้ปลา มาลงจุดนี้ครับผม ก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนาปลาหมึก
นู่น
เดี๋ยว
ยังขึ้น
นาปลาหมึกจะไปสรุปแต้มที่ห้องให้ชมนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บคันก่อนนะครับเพราะว่ามืดแล้ว กินตอนมืดครับผมหมายนี้อยู่กลางคืนได้ด้วยนะครับอยู่กลางคืนได้แต่ยุงเยอะนะครับท่านผู้ชม
ยุงเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปแต้มที่บ้านครับผม โอ้สรุปแต้มในความมืดครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดแต้มด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต้มครับผม ใช้สวยด้วยครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเออยุงมันเยอะครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านอีกทีนึง
ยุงเยอะ